สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้โหเร็วมากๆ โอ้โห ยังไปเป็นก้อนโห ไม่น่าเชื่อถ้าค่าน้ำมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับการเป็นเจ้าของ Ranger Wildtrak เครื่องยนต์ดีเซล วี หก คันนี้คุณก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ ผมลาจาก Carsideteam ครับวันนี้ได้มาขับแบบเต็มๆแล้วครับสำหรับ Ford Ranger สามจุดศูนย์ วี หก ดีเซลกับเกรด Wildtrak นั่นเองนะครับค่าตัว หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท บอกแบบนี้เราเคยนำเสนอจากทริป ซึ่งไปลองขับกันที่เชียงใหม่นะครับตรงนั้นเนี่ยเราก็ได้เล่ารายละเอียดแล้วก็สัมผัสแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ในคลิปนี้เราจะลง detail ในเรื่องของการขับขี่ จะเน้นหนักซะส่วนนี้นะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครอยากจะดูในเรื่องของรายละเอียดความแตกต่างระหว่างตัว Wildtrak สองจุดศูนย์ Turbo คู่กับ Wildtrak สามจุดศูนย์ วี หก ก็สามารถไปดูคลิปลองขับกันได้นะครับแต่ในด้านของ part เทคนิคหรือแม้กระทั่งเรื่องของเครื่องยนต์นั้นแน่นอนเราก็อธิบายคลิปนั้นไปแล้วนะครับซึ่ง ถ้าจะไม่ให้เสียเวลานะครับผมขออนุญาตหยิบจากคลิปนั้นมาไว้ในคลิปนี้เพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจว่า สามจุดศูนย์ วี หก มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างไปใต้ฝากระโปรงนี้นี่คือเครื่องยนต์ที่เรียกว่าเป็น Power Stroke สามจุดศูนย์ วี หก Diesel นะครับหรือถ้าเรียกสั้นๆเขาเรียกว่าตระกูล Lion นั่นเองนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ถูกประจำการใน Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับก็เรียกว่าหลาย generation ละแต่สิ่งที่พิเศษกว่านั้นก็คือเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล วี หก วี หก ในที่นี้คือการวางกระบอกสูบเป็นลักษณะตัว V โดยฝั่งซ้ายและฝั่งขวาออกแบบให้มีความเอียง หกสิบ องศานะครับตัวนี้ ยี่สิบสี่ วาล์วเทอร์โบแปรผันพละกำลังจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิด หกร้อย นิวตันเมตรนะครับส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ สิบ จังหวะและมาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time ขับเคลื่อน สี่ ล้ออัตโนมัติแบบ Real Time ซึ่งนี่ถือว่าเป็นรถกระบะรุ่นแรกเลยก็ว่าได้นะครับที่มีชุดระบบขับเคลื่อนแบบไฟฟ้าและ Real Time แบบนี้แน่นอนในเรื่องของเครื่องตัวนี้เนี่ยต้องใช้คำว่าน้ำหนักค่อนข้างที่จะเพิ่มขึ้นชัดเจนถ้าว่ากันในแง่ของตัวรถนะครับ เทียบกัน สองจุดศูนย์ Bi Turbo ที่เป็น Wildtrak เนี่ยสองร้อยสิบ แรงม้าเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ประมาณ สองจุดสอง ตันนะครับแต่ถ้าเป็นคันนี้ สามจุดศูนย์ วี หก ดีเซลที่เป็น Wildtrak จะอยู่ที่ สองจุดห้า ตันก็ต่างกันราวๆประมาณ สองร้อย กิโลกรัมได้นะครับดังนั้นมันไม่ใช่เพียงแค่การวางเครื่อง และเกียร์จบ มันยังมีการปรับชิ้นส่วนทั้งในส่วนของช่วงล่างด้านหน้านะครับ ที่เปลี่ยนคอม้าให้เป็นอลูมิเนียมนะครับ รวมไปถึงเพิ่มฉากหน้าของเชสซีนะครับ แล้วก็เพิ่มจุดยึดมากขึ้น เพื่อรองรับในเรื่องของแรงบิดที่มากขึ้น และการทรงตัวที่ดีขึ้นด้วย คันนี้ผ่านมาตรฐานยูโร ห้า แล้วนะครับ แต่ว่ายูโร ห้า คันนี้จะยังไม่มี AdBlue นะครับ ซึ่ง AdBlue เนี่ยจะถูกใช้เฉพาะรถยนต์นั่งส่วนบุคคล ซึ่งณปัจจุบันนี้ Ford ได้ติดตั้ง AdBlue ให้กับตัว Everest ดีเซลทั้งหมดนะครับ และ Ford Ranger Raptor Diesel สองรุ่นนี้เท่านั้นนะครับที่ใส่ AdBlue แต่ว่าตัว Ranger เนี่ยเป็นกระบะเขาเลยยังไม่ต้องใส่ AdBlue นะครับ ก็ในแง่ของการใช้งานคุณอาจจะต้องปรับตัวไหม ผมว่าถ้าเป็นสำหรับสายกระบะอาจจะไม่ได้ต้องปรับตัวมาก เอาล่ะ กลับมาที่กรุงเทพนะครับ เราก็รอบนี้เนี่ยเราจะเน้นกันตรงที่การขับขี่เป็นหลักนะครับ ซึ่งเราจะพาไปดู สอง แบบเลยก็คือ ทู เอช และ โฟร์ เอ ดูกันว่าความแตกต่างในเรื่องของการออกตัวนั้นเป็นอย่างไร อัตราเร่งนั้นเป็นอย่างไร การขับขี่นั้นเป็นอย่างไรนะครับ มา เราเริ่มกันที่ ทู เอช ก่อนนะครับ นี่ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ มา สาม สอง หนึ่ง ไป แปดสิบแล้ว เก้าสิบ ร้อย ไปอย่างรวดเร็ว เร็วแบบเร็วเร็วเหลือเกิน โอ้โห เร็วมากๆ ทู เอช ไปละ เดี๋ยวเราจะลองดู โฟร์ เอ กันบ้างนะครับ เรากด โฟร์ เอ ไปเลยนะครับ ก็สิ่งที่จะแตกต่างและจับสังเกตได้ก็คือพวงมาลัยจะมีความหนักขึ้นนะครับ ซึ่ง โฟร์ เอ เราสามารถเปลี่ยนระบบขับเคลื่อนได้นะครับ โดยไม่จำเป็นต้องหยุดรถนะ เราเอา โฟร์ เอ เราเข้า โฟร์ เอ ไปเลย เพื่อดู Shoot and Change ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไร โอเค สาม สอง หนึ่ง โอ้โห โอ้โห เจ็ดสิบละ แปดสิบ เก้าสิบแล้ว ร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ โอ้โห ไปเร็วมาก อ่ะ เราผ่อน ผ่อนหนัก สาม สอง หนึ่ง โอ้โห ยังไปเป็นก้อนโห ไม่น่าเชื่อ แต่ว่าอันนี้มันจะรู้สึกต่างตรงที่ว่าเราเข้าแรงด้วยแหละ รถมันเลยมีอาการที่จะออกขอบนิดนึง แต่ว่า อือหือ มันยังคงยอดเยี่ยมอยู่ <laughs> เอาล่ะ พูดถึง feeling ของการขับขี่คันนี้บ้างนะครับ ผมจะใช้คำว่าไงดี สามจุดศูนย์ วี หก ดีเซล สองร้อยห้าสิบ แรงม้า โห ไม่ใช่ตัวเลขที่เขียนเสือให้วัวกลัว แต่เป็นตัวเลขที่บอกถึงความแรงแบบตะโกนจริงๆ คือมันแรงมากๆนะคุณผู้ชม ช่วงออกตัวนะครับ ถ้าว่ากัน ศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย เอาโหมด ทู เอช นะ ทู เอช เนี่ย กดเวลาได้อยู่ราวๆ เก้าจุดสอง วินาที ซึ่งเร็วมากๆนะครับ ในขณะที่ โฟร์ เอ เวลาอาจจะต่างกันเล็กน้อย แต่ก็ยังอยู่ในหลัก เก้า วิอยู่นะครับ ก็จะอยู่ประมาณสัก เก้าจุดห้า เก้าจุดหก ประมาณนี้ ซึ่งถือว่าโห เร็วมากๆนะ แล้วถ้าเราเอาแค่โหมด normal แล้วเราเอาแค่ขับ สอง ความเร็วสูงนะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้ว่านี่เป็นกระบะที่มีอัตราเร่งเนี่ยเร็วที่สุดในคลาสแล้ว ถ้าเรานับ สี่ ประตูขับเคลื่อน สี่ ล้อ part time หรือแม้กระทั่งจะ full time หรืออะไรก็ตามแต่ตอนนี้ Ranger ครองตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วถ้าเกิดเราอยากแรงกว่านี้ หลายคนบอกโหเก้าวิ ผมอยากได้ต่ำกว่านี้ ใน Ranger มันจะมีโหมดลากจูงนะครับ ซึ่งแน่นอนมันจะปล่อยกำลังเครื่องยนต์มากขึ้นนะครับ เน้นในเรื่องของการใช้แรงบิดมากขึ้น ดังนั้น ตัวเรื่องของอัตราเร่งเนี่ยมันจะเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งเราลองจับเวลาก็จะอยู่ราวๆ แปดจุดแปด ถึง แปดจุดเก้า วินาที เร็วมาก โอ้โห ดึงกว่าเดิม และเป็น สี่ เอ ด้วยนะ เจ็ดสิบ แล้ว แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย โห เข็ดฟันเลยอะเนี่ย แล้วพอเป็นโหมดลากจูงนี่คือแบบว่าคุณแตะคันเร่งนิดนึงนี่มันก็พุ่งมากกว่าเดิม เพราะว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อที่จะรองรับเรื่องของการลากจูง ใครที่มีมอเตอร์โฮมที่เป็นลักษณะแบบว่าลากอะครับ หรือคุณอาจจะมีเจ็ตสกี หรือลากเรือยอชต์หรืออะไรก็ตามแต่ใช้โหมดนี้มันจะได้ในเรื่องของพละกำลังที่มากขึ้นนั่นเอง เอาล่ะ กลับไปที่โหมดปกติของเรานะครับ ใช้คำว่ามันแรงมากๆนะครับ ในด้านของ character เครื่องยนต์ถือว่าเป็น character ที่ใช้คำว่าเหมือนจะดูไม่กระฉับกระเฉง แต่มันมาแบบว่าไหลลึกแล้วก็นิ่งๆ คุณสังเกตดูว่าผมใช้ความเร็ว อ่า ถ้าเกิดเราจะใช้ความเร็วต่ำกว่านั้นเนี่ย เอาสัก แปดสิบ ใช่ไหม เราแค่สะกิดคันเร่งนิดนึง อันนี้ โฟร์ เอ นะครับ มันไหลนะ เนี่ยมันไหลแบบ โอ้โห ซึ่งมันแตกต่างจาก สองจุดศูนย์ Bi-Turbo สองจุดศูนย์ Bi-Turbo เนี่ย คุณอาจจะต้องกดคันเร่งลงลึกอีกนะครับ เพื่อที่จะได้กำลังและ output ของเครื่องยนต์สามารถบ้วนออกมาได้อย่างเต็ม steam ได้ ในขณะที่ สามจุดศูนย์ วี หก แล้วครับ คุณแค่สะกิดนิดเดียวครับ มันก็มาแล้วนะครับ ตรงนี้คือจุดต่างนะครับ แล้วถ้าเราใช้ ทู เอช เนี่ยสะกิดนิดเดียวไปละ พอเป็น ทู เอช มันก็จะเบาหน่อยนะครับนี่มันอื้อหือ ไปเร็วมากไปเร็วมากมันเป็นจุดที่ทำให้เราเห็นได้ชัดว่า สามจุดศูนย์ ลิตรดีเซล V หก นั้น ไม่ธรรมดา และแรงเอาเรื่องมากๆนะครับ สังเกตได้ว่าการ ใช้งานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขับชิลๆเรื่อยๆหรือแม้กระทั่งการขับเพื่อทำเวลาเนี่ยโอ้โห มันให้ได้ทั้งสอง สองโหมดเลยนะ มันให้ได้จริงๆซึ่งเป็นอะไรที่ perfect มาก นะครับ กำลังเครื่องถือว่าใช้ได้เลย top speed นะครับที่เราสามารถทำได้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่า remark ไว้นะครับว่าไม่ควรทำนะครับแต่เราทำเพื่อทดสอบแล้วก็ให้เห็นว่าเออ ความขีดจำกัดของเครื่องยนต์นั้นเป็นอย่างไรแต่ถ้าเกิดเรามาพูดถึงส่วนของความเร็วสูงล่ะความเร็วสูงต้องยอมรับว่านี่เป็นจุดที่แตกต่างจาก สองจุดศูนย์ Bi-Turbo ชัดเจนโดยปกติ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นั้น ถ้าวิ่งกันในความเร็วสูงเนี่ยโอเคจะเริ่มเริ่มหนืดหนืดละ นะครับแต่ว่า สามจุดศูนย์ เนี่ย โอ้โหไหลเป็นก๊อกน้ำเลย ไหลแบบผลไหลได้ต่อเนื่องมากแม้กระทั่งไปถึง top speed แล้วอะ ไอ้ความที่มันจะหน้าทิ่มไม่มี มันเหมือนมันไปได้อีกนะครับแต่ว่ามันถูกอั้นเพราะด้วยซอฟต์แวร์ที่เขาจะต้อง ทำไว้เพื่อที่จะเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับ ถือว่า โอ้โห ถูกใจนะครับในขณะที่การใช้งานในลักษณะขับทางไกลเนี่ยเอาถ้าผมลองขับแบบ เอาแค่ในเมืองอย่างเงี้ยแล้ววิ่งทางด่วนแบบขับเรื่อยๆชิวๆหู ทำได้ สบายนะ และกำลังเครื่องถือว่าเหลือเฟือมากๆเข้าใจคำที่พี่บอลพูดไว้ในคลิปทริปที่เชียงใหม่นะครับเขาบอกว่า จุดที่เครื่องใหญ่ได้เปรียบก็คือในเรื่องของการเรียกกำลังซึ่งคุณไม่จำเป็นต้องเค้นเลย แล้วเราก็เห็นด้วยมันไม่ต้องเค้นเลยครับคันนี้สะกิดนิดเดียวก็คือกำลังเครื่องมันมาแล้วนะครับ ตัว Flat Torque ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะเอาจริงๆถือว่าเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ V หก ใน Ranger Wildtrak คันนี้เนี่ยผมใช้คำว่าคุณไม่ต้องห่วงว่ามันจะช้ามันจะอืดเลย มันให้คุณได้ ทั้งไม่ว่าจะเป็นต้องการทันทีหรือแม้กระทั่งคุณต้องการใช้งานแบบสบายๆมันให้ได้เลย นะครับ ทีนี้อัตราการกินน้ำมันนี่คือสิ่งที่หลายคนกังขากันอยู่ว่าโอ้เครื่องใหญ่เนี่ยสามลิตร V หก เป็นดีเซล อุ้ยอัตรากินน้ำมันน่าจะกินแน่ๆเลยเพราะภาพพจน์ของคำว่า V หก เนี่ยมันจะต้องเท่ากับซดใช่ไหมแต่คันนี้ ผมใช้คำว่ามันถือว่าสมตัวของมันนะครับเรา test กันในระยะทาง เก้าสิบ กิโลเมตรความเร็ว หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในช่วงทางที่เป็นทางตรงยาวๆนะวนมารอบนึงแล้วก็เติมน้ำมันกลับไปอีกทีนึงตัวเลขออกมาคันนี้อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับอันนี้ในโหมดที่เรา test กันแบบว่าประจำอยู่ละแต่การใช้งานจริงล่ะผมลองใช้งานขับทั่วๆไปมีกดบ้างนะครับ ก็ รวมๆแล้ววิ่งกันอยู่ที่ สี่ร้อยหก กิโลเมตรนะครับ ก็เติมน้ำมันกลับนะครับ ก็เติมเต็มถัง ซึ่งเติมกลับในที่นี้เนี่ยก็เติมกลับมาได้ สี่สิบห้า ลิตรนะครับ ก็คำนวณแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อัตราการกินน้ำมันจากการใช้งานจริงนะครับ อยู่ที่ แปดจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ซึ่งถามว่าถ้าเราจะเอาตัวเลข สิบเอ็ด กับ แปดจุดสาม อ่าคิดเห็นกันยังไง ก็ต้องบอกแบบนี้ว่าในมุมส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันสมตัวนะครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ประมาณสัก แปด ต้นหรือ เจ็ด ปลาย แต่ว่าพอจากที่ขับจากที่ใช้งานแล้วเรารับรู้ถึง character ของเครื่อง มันทำให้เห็นว่าเครื่องเนี่ยมันมีพละกำลังที่พร้อมไว้อยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่าคุณจะใช้มากใช้น้อยอันนี้ขึ้นอยู่กับเท้าของคุณเลย เพราะเอาตรงๆในเรื่องของตัวแรงบิดที่มีให้ในเครื่องยนต์นี้เนี่ยมันตั้ง หกร้อย นิวตันเมตรเนี่ยมันสามารถทำงานได้โดยไม่จำเป็นต้องพึ่ง boost เทอร์โบนั่นเอง ซึ่งถือว่าโหเอาเรื่องนะครับ เราก็เห็นได้ชัดว่าเออกำลังเครื่องตัวนี้เนี่ย สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก ดีเซลค่อนข้างที่จะ delicious เลยทีเดียว <laughs> ใช้คำนี้นะครับ แต่แน่นอนถ้าเกิดมองกันในเรื่องของอัตราการกินน้ำมัน ถ้าเราเอาข้อมูลที่ Carsideteam เราทดสอบประจำนะครับ เก้าสิบ กิโลเมตรเนี่ยเป็นตัวตั้งนะ ก็จะอยู่ใน rate rate เดียวกับกระบะขับสี่พาร์ทไทม์นะครับ ที่เป็น downsizing บ้าง ที่เป็นเครื่องใหญ่บ้าง ทั้งในอดีตกาลหรือแม้กระทั่งปัจจุบันที่ยังใช้อยู่นะครับ แต่ถ้าเราจะเทียบปัจจุบันก็ต้องบอกแบบนี้ว่ามีความไล่ๆกัน โอเค ในตลาดกระบะขับสี่ สี่ประตูนะตอนนี้ downsizing แทบจะทั้งหมด ยกเว้น Isuzu D-Max และ Mazda บี ที ห้าสิบ เพราะว่าเขาก็ออกจากโรงงานเดียวกันนะฮะ เราก็เลยต้อง <laughs> พูดถึง สอง แบรนด์นี้ เขาก็ใช้เครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตรเหมือนกัน แต่ต่างกันแค่จำนวนกระบอกสูบนะครับ รายนั้น สี่ สูบ รายนี้ หก สูบ แล้วก็วางเป็นลักษณะตัว V ด้วยนะครับ ดังนั้น character ก็ต่างกันชัดเจน ซึ่งโอเค ถ้าเราจะเทียบความประหยัดระหว่าง สี่ สูบกับ หก สูบ มันก็เทียบกันไม่ได้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าด้วยน้ำหนักของเครื่องยนต์ที่แตกต่างกันชัดเจน แต่ถ้าว่ากันในเรื่องของการใช้งานจริง ผมว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ ถ้าคุณมองแบบนี้ว่าคุณใช้งานในลักษณะคือวิ่งทางไกล และขับเรื่อยๆ คุณไม่ได้ขับกดหนักตลอดอะไรแบบนี้ แน่นอนว่ามันให้ความประหยัดได้นะครับ แต่แน่นอนหลายคนก็จะรู้สึกว่าหุยทำไมเครื่องใหญ่อะไรอย่างนี้ทำไมมันต้องกินน้ำมันแบบนี้ เราก็คงจะต้องบอกแบบนี้ครับว่า ถ้าค่าน้ำมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับการเป็นเจ้าของ Ranger Wildtrak เครื่องยนต์ดีเซล วี หก คันนี้ คุณก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ ใช่ มันไม่ใช่ปัญหาเลยด้วยซ้ำค่าน้ำมันถ้าเกิดคุณสามารถซื้อคันนี้ได้ ค่าน้ำมันก็ไม่ใช่ปัญหาแล้ว จริงๆ เออ คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ ส่วนอัตราการกินน้ำมันในการใช้งานไม่ว่าจะในเมืองหรือการใช้งานในชีวิตจริงอ่ะอ่ะอย่างที่เราบอกไป แปดจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ย อันนี้มันเป็นการขับขี่ในสไตล์ผมนะ แต่ถ้าเกิดใช้งานจริงๆ ไม่ได้แบบเหยียบบ่อยหรือใส่โหมด Eco เข้าไป ผมว่า เลขเก้าเลขสิบมีให้เห็นแน่นอน จริงๆมีให้เห็นแน่นอนซึ่งตรงนี้อยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนเสริม fact อย่างหนึ่งก็คือว่าเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร V หก คันนี้เนี่ยถ้าเราจะวัดในเรื่องของน้ำหนักก็ต้องบอกแบบนี้ว่าเอาแค่ตัวเครื่องยนต์อย่างเดียวนะครับเทียบกับ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo ที่ใส่อยู่ใน Wildtrak อ่า หรือใส่ Stormtrak ก็ได้ Stormtrak หนึ่งร้อยยี่สิบ น้ำหนักถ้าเทียบกันแล้วนะครับใช้คำว่า มีหนักขึ้นแต่ไม่ถึงร้อยโล แต่ว่าถ้าเกิดเราเอาน้ำหนักตัวรถรวมๆทั้งหมดนะครับถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย ตัว สองจุดศูนย์ Bi-Turbo Wildtrak ตัวนั้นเนี่ยจะอยู่ประมาณ สองจุดสอง ตันแต่ตัวนี้นะครับตัวที่เราขับเนี่ย สามจุดศูนย์ V หก Wildtrak เนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดห้า ตันก็ต่างกันราวๆสามร้อยกิโลกรัมได้นะครับถ้าตกเลขผมขออภัยด้วยนะฮะมันคือส่วนที่แตกต่างกันชัดเจนนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ารถหนักขึ้นอัตราการกินน้ำมันมันจะ ใช้คำว่าไม่น่ารัก หรือรู้สึกว่าขัดใจก็อันนี้ต้องรับสภาพกับตัวรถที่มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้ต้องเข้าใจสักนิดหนึ่งนะ พูดถึงเกียร์สิบ speed ผมรู้สึกว่าน่าจะข้ามช็อตนี้ไปพอสมควรนะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าเกียร์สิบ speed ที่ทำงานร่วมกับตัวเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร V หก ดีเซลนั้นใช้คำว่าเข้าขากันเช่นเคยจังหวะที่ทำงานก็ใช้คำว่าลื่นไหลนะเราวิ่ง cruising ตอนนี้เนี่ยเกียร์เนี่ยทำงานอยู่เกียร์สิบนะครับแต่ทันทีที่เราต่อคันเร่งปุ๊บมันจะตบลงเป็นเกียร์เจ็ดนะครับอันนี้เน้นในเรื่องของแรงบิดละ นี่มันไปที่แรงบิดเลย แล้วถ้าเกิดเราอ่าใช้คันเร่งแบบเบาๆมันก็จะไปเกียร์สูงนะครับขณะที่รอบเครื่องยนต์เนี่ยถ้าที่เราสังเกตเนี่ยถ้าเราวิ่งกันเรื่อยๆเนี่ยโอ้โหไม่ถึง สองพัน อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เครื่องยนต์มีความประหยัดนะครับเครื่องกับเกียร์ทำงานสัมพันธ์กันดีนะครับแต่จะติดขัดแค่เรื่องของการเล่น paddle shift หรือการเล่นโหมดบวกลบที่คันนี้ยังคงให้อยู่ที่หัวเกียร์อยู่ยังไม่ได้ใส่ paddle shift บนแป้นพวงมาลัยเหมือน Ford Ranger Raptor นะครับซึ่งทาง Ford ก็บอกว่าเออถ้าใส่ตรงบนพวงมาลัยมันจะดู performance นะครับอะไรอย่างนี้ซึ่งจริงๆแล้วการใช้งานโดยทั่วไป หลายคนก็คงเรียกร้องนะครับว่าอยากให้เป็นลักษณะแบบบนพวงมาลัยจะง่ายกว่านะครับเพราะบนหัวเกียร์มันดูประหลาดประหลาดนะครับแล้วก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดใครอยากจะติดตั้งนะครับเห็นว่าเขามีกล่องนะเป็นกล่องตัว paddle shift ซึ่งมันแยกกันนะครับแต่ว่าตัวสายไฟเนี่ยเขาทำรอไว้แล้วคุณซื้อกล่องตัวนั้นมาใส่แล้วก็ใส่ paddle shift อ่า ก็ลองไปคุยๆกันดูนะครับอันนี้ผมชี้โพงให้กระลอกแล้ว <laughs> ใครทำได้หรือใครทำแล้วสำเร็จหรืออะไรอย่างไรฝากคอมเมนต์ด้วยนะเพื่อจะได้เป็นข้อมูลด้วยนะครับพูดถึงในเรื่องของการขับขี่สักหน่อยนะครับต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงในด้านของฮาร์ดแวร์ถ้าพูดโดยองค์รวมเนี่ยใช้คำว่าปรับไม่เยอะเท่าไหร่นะครับอาจจะมีเรื่องของชิ้นส่วนที่ต้องปรับเพื่อรับกับน้ำหนักที่มากขึ้นอย่างเช่นตัวคอม้า เขาเปลี่ยนมาใช้เป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ตัวแชสซีนะครับมีการเพิ่มฉากหน้านะครับในบางจุดแล้วก็เพิ่มจุดเชื่อม จุด spot เนี่ยมากขึ้น นะครับซึ่งแน่นอนมันมีผลในเรื่องของการ บ้วน output นั่นเองนะครับฮาร์ดแวร์เนี่ยมันจะไม่ได้ปรับเยอะเพราะว่าโอเคมันก็เป็นรถที่เพิ่มรุ่นย่อยขึ้นมาแล้วก็เพิ่มทางเลือกขึ้นมานั่นเองนะครับแต่ว่าพอเรามาขับจริงๆรู้สึกว่าที่บอกว่าของเดิมใช่ไหม แต่ทำไมผมรู้สึกว่าผมขับ สองจุดศูนย์ Bi Turbo ไม่ว่าจะใน Stormtrak หรือแม้กระทั่ง สองจุดศูนย์ Turbo เดี่ยวใน Wildtrak ที่ผมได้ขับนะครับเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนหรือแม้กระทั่ง Stormtrak เมื่อปีที่แล้วเนี่ย ทำไมความรู้สึกขับคันนี้แล้วมันแตกต่างกันมากๆจะพูดว่าเป็นรถคนละคันได้ไหมก็คงพูดอย่างนั้นได้เพราะว่าทั้งในแง่ของการ response พวงมาลัยทั้งในแง่ของเบรกทั้งช่วงล่างมันทำมาดีอ่ะแล้วมันคนละแบบกันเลยโอเคบางอย่างมันจะเจอใน Ranger ในรุ่นที่ผมกล่าวมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วแต่ว่ารุ่นนี้ใช้คำว่าทำทุกอย่างจบลงตัว จริงๆจบแบบจบจริงๆพูดช่วงล่างก่อนเลยดีกว่าช่วงล่างคันนี้นะครับก็อย่างที่เราบอกไปว่าคอม้าเขาเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมดังนั้นเนี่ย การรับในเรื่องของแรงสะเทือนนะครับหรือแม้กระทั่งพละกำลังที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันทำได้ดีขึ้นนะครับสิ่งที่เรารู้สึกได้ก็คือเรื่องของการซับผิวถนนที่ คันนี้ทำได้เนียนขึ้นมากๆแม้ว่าล้อคันนี้จะมีขนาด ยี่สิบ นิ้วก็ตามนะครับแต่ว่าสัมผัสได้เลยว่าการเก็บผิวถนนต่างๆไม่ว่าจะเป็นยางมะตอยผุพัง เอ่อหรือหลุมบ่ออะไรต่างๆเนี่ยเก็บได้ดีโอเคมันอาจจะมีอาการดีดตามกายภาพก็คือล้อมัน ยี่สิบ นิ้วและแก้มก็ค่อนข้างที่จะ เตี้ยนะครับดังนั้นมันก็จะมีอาการพวกนี้อยู่แล้วแหละแต่ว่า ยอมรับเลยครับว่าถ้าเทียบ feeling นะ Stormtrak สองจุดศูนย์ Turbo คู่กับตัวนี้ตัวนี้เก็บเนียนกว่าแบบประหลาดใจมากๆเฮ้ยทั้งๆที่ล้อเนี่ยไซส์ก็เท่ากันด้วยนะ ยี่สิบ นิ้วไม่น่าเชื่อ ว่าเครื่องเปลี่ยนทำให้กายภาพบางอย่างเปลี่ยนไปด้วยนะครับซึ่งประหลาดใจมากนะครับ เนี่ย ผมเข้าในความเร็วสูงเนี่ยโอ้โห โอเคมันอาจจะมี under ตามภาษาการใช้ขับเคลื่อนสองล้อ นะครับแต่ถ้าว่ากันตรงๆยังเอาอยู่และให้ความมั่นใจได้แม้กระทั่งเราวิ่งในความเร็วสูงเนี่ยโอ้โห เนี่ยสูงแบบสูงมากๆเนี่ยใช้คำว่ามันยังคงความนิ่งอยู่นะครับแล้วถ้าเราใช้ โฟร์ เอ นะครับส่วนนี้ มันเป็นจุดเด่นและเป็นไฮไลท์ของรถรุ่นนี้เลยก็ว่าได้การกระจายแรงบิดของล้อเนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามการใช้งานไม่ว่าจะคันเร่งหรือแม้กระทั่งสภาพถนนนะครับ อย่างเช่นเราขับอยู่ในลักษณะที่ความเร็วสูงใช่ไหมครับ แล้วเราต้องการที่จะ เฮ้ยทางโค้งด้านหน้า ยังไงดี เนี่ยครับ โอ้โห จิก จิกมากๆนี่ใส่ โฟร์ เอ นะครับ เนี่ย จิกมากคุณผู้ชม ลักษณะที่เราเข้าใจก็คือว่าเวลาที่เราเข้าโค้งเนี่ยมันจะมีการกระจายแรงบิดได้สมดุลดีนะครับในขณะเดียวกันเวลาที่รถเลี้ยวเนี่ยมันจะเป็นการจับลักษณะล้อไขว้สมมุติว่าเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยมันจะไปจับล้อหลังขวานะครับหรือแม้กระทั่งเราเลี้ยวขวานะครับก็จะไปจับล้อหลังซ้ายเนี่ยอันนี้ให้เห็นเลยนะ เนี่ย คุณสามารถยัดได้อีกเพราะว่า เหมือนกับว่ารถคันนี้มีระบบช่วยเลี้ยวล้อหลัง อะไรแบบนี้แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือการกระจายแรงนะครับ เพื่อให้ตัวรถเนี่ยสามารถที่จะยึดเกาะได้มากขึ้นนะครับอันนี้เป็นจุดเด่นเลยก็ว่าได้และก็ทำได้ดีมากๆความเร็วต่ำเนี่ยก็ถือว่าเฮ้ยก็ถือว่าเด่นแล้วนะพอเราเข้าโค้งในความเร็วสูงโอ้โหโคตรมั่นใจผมใช้คำนี้ได้เต็มปากเลยโคตรมั่นใจได้เลย จริงๆเฮ้ยเป็นขับสี่ที่ผมรู้สึกว่า ว้าวมากอันนี้เราวิ่งเจอพื้นยางมะตอยเละๆละ มีมีตะปุ่มตะป่ำบ้างแต่ว่าก็เก็บ อาการได้ดีนะครับจบที่ช่วงล่างแล้วก็มีแรงส่งมาถึงห้องโดยสารนิดหน่อยนะครับถือว่าทำได้ดีเลยนะครับการโคลงตัวเนี่ยใช้คำว่า คันนี้ทำได้นิ่งแล้วก็เรื่องของอาการโคลงการอาการยวบเนี่ย น้อยกว่า Ranger แทบจะทุกรุ่นเลยแม้กระทั่ง Wildtrak สองจุดศูนย์ Bi-Turbo คันนั้นเนี่ย จะรู้สึกได้เลยว่ายวบชัดเจนนะครับอ่ะเราลองดูนะ เนี่ย รู้สึกได้ว่ารถมัน ยวบยวบน้อยกว่า เนี่ย ยวบน้อยกว่าชัดเจน อ่ะลองยัดดูนะ โห อันเมื่อสักครู่นี้อาจจะเล่น หนักไปหน่อยนะครับหรือ over speed ไปหน่อยมันก็เลยทำให้เกิด under แต่ว่า traction control จับเนียนมากพวงมาลัยคันนี้นะครับก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับซึ่งแน่นอนว่า character ของพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยมันจะปรับตามความเร็วที่เราใช้ให้ความแม่นยำแล้วก็ความสบายได้ดีเลยนะครับถือว่าเป็น setting ที่ ผมใช้คำว่าถ้าเป็นคนที่ขับรถ เอส ยู วี หรือขับรถเก๋งแล้วกระโดดมาขับคันนี้ ง่าย นะครับใช้คำว่าง่ายเลยเบรกคันนี้เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับซึ่งเขามีการปรับจูนเพื่อที่จะรองรับในเรื่องของพละกำลังตัวเครื่องยนต์ดีเซล วี หก สามจุดศูนย์ ลิตรก็ ถามว่าทำงานเป็นอย่างไรในเรื่องของการทำงานผมยอมรับว่ามันทำงานได้เร็วและนุ่มนวลนะแต่แป้นเบรกผมรู้สึกว่ามันแอบกดลึกไปหน่อย ผมรู้สึกได้เลย บางทีเราต้องการความมั่นใจมากขึ้นกลับกลายเป็นว่าก็ต้องกดลึกอีกนิดนึงนะครับผมไม่รู้ว่า Ford จะสามารถปรับแก้ตรงนี้ไหมแต่คิดว่าลูกค้าบางส่วนอาจจะชอบลักษณะการใช้งานของเบรกคันนี้ก็เป็นไปได้ นะครับ ตรงนี้อยู่ที่นานาจิตตังแต่ผมรู้สึกว่าถ้ามันทำมาตื้นขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแต่ไม่ใช่แข็ง แข็งเป๊ก คือตื้นขึ้นมาแต่ feeling การกดเนี่ยนุ่มๆอย่างเงี้ยเอออันนี้โอเคแต่แค่ว่าระยะการกดอะอยากให้มันตื้นขึ้นมาหน่อย จะ perfect มากนะครับ เรามาพูดถึงจุดขัดใจกันบ้างนะครับ ซึ่งเราจะมีทุกรีวิวใน Carsideteam อยู่แล้วแหละ จุดขัดใจที่ผมจะเจอเรื่องของตัวเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก โอ้โห จุดขัดใจถ้าเอาจริงๆนะ คือเรื่องแป้นเบรก ผมรู้สึกว่าการกดแป้นเบรกเนี่ย จริงๆมันสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องกดลึกมากกว่านั้นนะ คือไม่ต้องกดลึกมากอะเอาแค่ตื้นๆกำลังดี มันอาจจะด้วยลักษณะกายภาพของตัวรถกระบะก็ได้ หรือการ setting ว่าโอเค คนที่ขับกระบะอาจจะชอบในลักษณะนี้ก็เป็นได้นะครับ ในขณะที่ตัว ในขณะที่เออก็เป็นได้เออเราก็เป็นได้ จริงๆแล้วถ้าเกิดเซตเบรกมา ผมว่าในมุมส่วนตัวนะ ถ้าปรับให้มันตื้นนิดนึงนะครับ ในขณะเดียวกันการทำงานยังคงความนุ่มนวลอยู่และเร็ว ส่วนเนี้ยมันจะลงตัวมากๆ แต่ถ้าว่ากันตรงๆ character เบรกในคันนี้น่าจะโอเคกันแล้วสำหรับผู้ใช้ทั่วไปนะ ส่วนต่อมานะครับก็คือเรื่องของระบบความปลอดภัยนี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่ารอบนี้ Ford ดูจะเข้มมากๆนะครับ โดยเฉพาะระบบเตือนออกนอกเลน รอบนี้รู้สึกว่าทำงานได้แบบน่ากลัวมากนะ คือมันทำงานไวมาก ไวมากแบบมากขึ้นจริงๆ ช่วงที่เราถ่ายทำเนี่ยเอ่อผมได้มีโอกาสเอา Everest ตัว Euro ห้า ขับไปบุรีรัมย์แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าเออทำไมมัน sensitive ขนาดนี้ แม้กระทั่งเราปรับให้มันเป็นความไวแบบปกติแล้วนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าเซ็นเซอร์มันไวไวเหลือเกิน รวมไปถึงตัว lane keep เนี่ยมันจะจับในเรื่องของพวงมาลัยเนี่ยรู้สึกว่าเออพี่ถ้าผมจับพวงมาลัยแล้ว แต่พี่ไม่ยอมเปลี่ยนหน้าสักที ซึ่งตรงเนี้ยอาจจะต้องไปปรับการทำงานตรงนี้สักหน่อยนะครับ ไวมันอาจจะดีนะ แต่ว่าพอมันไวเกินไปมันก็เกิด panic อ่ะ เออ มันก็เกิด panic ซึ่งบางคนก็เลือกที่จะปิดระบบก็มีนะครับ แต่โอเคมันดีตรงที่ว่ามันมีตั้งค่าได้ แต่ว่าโหมดปกติผมว่ามันอาจจะ drop นิดหน่อยกำลังดีนะครับ ส่วนจุดอื่นๆ ผมคงจะไม่พูดอะไรเยอะ เพราะว่ามันก็เหมือนกับ Ranger รุ่นที่ขับมาหลายๆรุ่นนะหรือแม้กระทั่ง Ford Next Gen ที่ผมขับมาในหลายๆรุ่นก็จะเจอสิ่งเดียวกันอย่างเข็มขัดนิรภัยปรับสูงต่ำไม่ได้ ยังไม่มานะครับ เบาะนั่งที่ตัวคนขับเนี่ยเงยหลังได้แต่ว่าเงยหน้าไม่ได้ อันนี้น่าเสียดาย ถ้าเงยได้ได้จะโอเค ถ้าเงยหน้าได้จะโอเคมากนะครับ การใช้งานจอง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งรวมๆก็มีประมาณนี้ อีกอันนึงคือเรื่องของความไว้วางใจที่ Ford ยังคงต้องทำตรงนี้ต่อให้ลูกค้าไว้เนื้อเชื่อใจมากขึ้น การเจอปัญหาของลูกค้าเนี่ยถ้า Ford สามารถเข้ารับมือได้ทันท่วงทีน่าจะเป็นเรื่องดีมากๆ ตรงนี้ต้องฝาก Ford นะครับ ก็พัฒนาในส่วนของหลังบ้านให้ดีขึ้นและไว้เนื้อเชื่อใจมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าว่ากันในเรื่องของเครื่อง ถ้าเอาจริงๆนะ พูดกันตรงๆนะ ทีมวิศวกรนะครับ ถ้าสามารถทำให้มันทนทานได้ทนมือทนเท้าได้เนี่ย ผมเชื่อได้เลยว่าเจ้าตลาดนี่กลัวนะ อีกอย่างหนึ่งนี่ Paddle Shift อย่างที่เราชี้โพงให้กระลอกไปว่า คุณซื้อกล่องนะครับแล้วก็ใส่ paddle shift แบบเดียวกับตัว Raptor ได้แต่เอาจริงๆนะใส่มาเถอะ paddle shift อืมใส่มาเถอะการใช้งานของลูกค้าซะส่วนใหญ่อะมัน ถนัดตรงพวงมาลัยมากกว่าการกดตรงหัวเกียร์ นะครับจะไปออกแบบให้มันดูหรูหราหน่อยก็ได้นะครับหรือคุณจะใส่แบบเดียวกับตัว Raptor ก็ได้แต่แค่เปลี่ยนสีให้มันดูมีความแตกต่างกันซึ่งอันนี้ <laughs> อยู่ที่การพิจารณาของทาง Ford แล้วแหละว่า ใส่แบบใดจะเหมาะสมกับ character ของตัวรถนั่นเองนะครับและนี่คือ Ford Ranger Wildtrak สามจุดศูนย์ Diesel V หก นะครับ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าเป็นข้อมูลที่เรานำเสนอในวันนี้เนี่ยอาจจะทำให้คุณนั้น อยากสัมผัสแล้วก็เข้าใจ character รถมากขึ้นแต่สุดท้ายท้ายสุดครับไปลองขับและสัมผัสคันจริงกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศนะครับจะได้รู้ว่ารถกระบะคันนี้ น่าสนใจอย่างไรและประทับใจและมันเหมาะกับคุณหรือเปล่า นี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปครับถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับเหลือ part off-road เดี๋ยวเราแปะไว้ก่อนถ้ามีโอกาสเราจะนำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ